สวัสดีครับ ผมโอ๊คกฤษดาเฉลิมสุขใน EP 4 นะครับ เราได้เรียนเรื่องของการเตรียมเซิร์ฟเวอร์ทั้ง OS แล้วก็เตรียม Database เอาไว้เรียบร้อยแล้ว ใน EP 5 นี้นะครับ เราจะเรียนเรื่องของการติดตั้ง MTA ซึ่งในที่นี้เราจะใช้ Postfix โดยตัว Postfix นะครับ จะรองรับ EAI ตั้งแต่เวอร์ชัน 3.0.1 แล้ว เรามาเริ่มติดตั้ง Postfix กันเลยดีกว่าครับ เริ่มติดตั้งด้วยคำสั่ง yum เว้นวรรค install เว้นวรรค postfix postfix นะครับ และสั่งให้ Postfix เริ่มทำงานด้วยคำสั่ง systemctl เว้นวรรค start เว้นวรรค postfix หลังจากนั้นตั้งค่า Service Postfix ให้เริ่มทำงานอัตโนมัติเมื่อเปิดเซิร์ฟเวอร์ด้วยคำสั่ง systemctl เว้นวรรค enable เว้นวรรค postfix ในขั้นตอนการติดตั้งนี้จะเหมือนกับการติดตั้ง MariaDB ใช้คำสั่ง systemctl เว้นวรรค status เว้นวรรค postfix เพื่อตรวจสอบสถานะการทำงานของ Postfix ถ้าขึ้นว่า active แสดงว่า Postfix ทำงานปกติแล้ว ก่อนจะเริ่มตั้งค่า Postfix เราจะสร้าง SSL Cert สำหรับใช้กับ IMAP และ SMTP โดยใช้คำสั่ง Open SSL ซึ่งในขั้นตอนนี้เราสามารถใช้บริการ Let's Encrypt ซึ่งเป็นผู้ให้บริการ SSL ฟรีได้ แต่ในที่นี้เราขอยกตัวอย่างการสร้าง SSL แบบ Self Sign เริ่มต้นด้วยการเข้าไปที่ /etc/pki/tls/certs และใช้คำสั่ง openssl สร้างไฟล์ eai.key ขึ้นมาก่อน จากนั้นเราจะใช้ไฟล์ eai.key เพื่อสร้าง eai.csr สุดท้ายเราจะใช้ไฟล์ eai.csr และ eai.key สร้างไฟล์ eai.crt เมื่อเรียบร้อยแล้ว เราจะได้ไฟล์ eai.key eai.csr และ eai.crt เตรียมไว้ใน path /etc/pki/tls/certs ต่อมาเราจะสร้างไฟล์ตั้งค่า Postfix ให้ทำงานร่วมกับ MariaDB เพิ่มอีก 4 ไฟล์ วางไว้ใน path /etc/postfix ซึ่งจะทำหน้าที่แตกต่างกันในแต่ละขั้นตอนการทำงานของระบบอีเมล ซึ่งข้อมูลใน Database นั้น เราได้สร้างไว้แล้วใน EP 4 ลองย้อนกลับไปดูกันได้ครับ ไฟล์แรก mysql-virtual_domain.cf Postfix จะใช้เพื่อดึงชื่อโดเมนภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ ไฟล์ที่ 2 mysql-virtual_forwarding .cf Postfix จะใช้เพื่อจับคู่อีเมลภาษาไทยและอีเมลภาษาอังกฤษของผู้ใช้ ในระบบนี้จะสร้างชื่ออีเมลภาษาไทยและภาษาอังกฤษของผู้ใช้ไว้คู่กันเสมอ ไฟล์ที่ 3 mysql-virtual_mailbox.cf Postfix จะใช้เพื่อสร้าง mailbox และตรวจสอบ user ก่อนรับเมลเข้า mailbox ไฟล์สุดท้าย mysql-virtual_email to email.cf Postfix จะใช้เพื่อตรวจสอบ user ก่อนจะอนุญาตให้ส่งอีเมลออกไป เมื่อเตรียมไฟล์ SSL cert และไฟล์ Postfix MySQL เรียบร้อยแล้ว เราจะเริ่มตั้งค่า Postfix โดยไฟล์ตั้งค่าหลักๆของ Postfix จะอยู่ใน path /etc/postfix เราจะเริ่มแก้ไขกันที่ไฟล์ main.cf โดยค่าที่จะใช้ในการตั้งค่า Postfix ให้รองรับ EAI คือ virtual_alias_domain ให้พิมพ์เป็นชื่อโดเมนภาษาไทย ให้ตรงกับชื่อโดเมนที่ใส่ใน table domain ในขั้นตอนการตั้งค่า Database อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญคือการตั้งค่าให้ระบบอีเมลอื่น รู้ว่าเรารองรับ EAI แล้ว ก็คือการกำหนดค่า SMTP UTF-8_enable เท่ากับ yes ส่วนการตั้งค่าอื่นๆ จะคล้ายคลึงกับการตั้งค่า Postfix สำหรับระบบอีเมลทั่วไป เมื่อตั้งค่า Postfix เรียบร้อยแล้ว จะต้องสั่ง reload หรือ restart Postfix ทุกครั้ง ด้วยคำสั่ง systemctl เว้นวรรค restart เว้นวรรค Postfix จากนั้นเราจะแก้ไขไฟล์ master.cf เพื่อกำหนดให้ Postfix ทำงานร่วมกับ Dovecot และใช้งาน SMTP และ SMTPS เพื่อใช้ในการส่งอีเมลให้ปลอดภัยยิ่งขึ้น การตั้งค่าในส่วนนี้จะเหมือนกับระบบอีเมลทั่วๆไป และเช่นเดียวกับไฟล์ main.cf เมื่อตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว จะต้องสั่ง reload หรือ restart Postfix ทุกครั้ง ด้วยคำสั่ง systemctl เว้นวรรค restart เว้นวรรค Postfix ใน EP 5 การติดตั้งอีเมล part ที่ 2 เราได้เรียนรู้การตั้งค่า Postfix เพื่อให้รองรับการใช้งาน EAI กันแล้ว จะเห็นว่าจุดแตกต่างจากระบบอีเมลปกติจะมีอยู่ 2-3 จุดใหญ่ ๆ ด้วยกัน นั่นก็คือการใช้ MariaDB มาช่วยในการทำงานระหว่างอีเมลภาษาไทยและภาษาอังกฤษ และการตั้งค่าใน main.cf คือ SMTP UTF-8 enable ให้เป็น yes และ virtual alias domain เป็น eai.thai ก็จะสามารถทำให้ Postfix รองรับการใช้งานอีเมลภาษาไทยแล้ว เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับเนื้อหาใน EP 5 การตั้งค่า Postfix ซึ่งก็ถือว่าเป็นครึ่งทางของการตั้งค่าระบบอีเมลแล้วนะครับ EP 6 การติดตั้งระบบอีเมล part ที่ 3 เราจะมาเรียนรู้การตั้งค่าของ Dovecot กันครับ